มื้อนี้เป็นมื้อวันแม่ ผมและก็ลูกๆในบ้านหมอลำใจเกินร้อย สิถือโอกาสไหว้แม่เพื่อ บูชาบุญคุณของแม่ ให้แม่แตนหรือว่าแม่สำรวยประธานเป็นตัวแทนของแม่ ทุกๆคนลูกหลานที่มาเพิ่งมาใส่ในบ้านกองหนึ่งเพราะว่า ต้องได้มาทำมาหากินต้องได้มาซ้อมมาทำงานบ่ได้อยู่กับพ่อกับแม่นะฮะ ก็ขอให้แม่เป็นตัวแทนมื้อนี้ รับการสมมาจากลูกจากหลาน แม่ผู้อยู่ทางบ้าน ลูกหลานที่ฝาก มาไว้ในบ้านหมอลำใจเกินร้อยก็ขอให้รับรู้ว่าลูกๆทุกๆคนขอสมมา หากมีสิ่งใด ได้ล่วงเกินโดยเจตนาหรือบ่เจตนาขอให้แม่ทุกๆท่านอโหสิกรรมให้กับลูกกับหลาน ขอบุญบารมีของแม่ ดลบันดาลให้ลูกหลานทำมาค้าขึ้น ประสบความสำเร็จในการทำงานการซ้อมการร้องการล่ำก็ดีขอให้ได้ขอให้ดีขอให้สมปรารถนา ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนบ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์บ่ยาก ผู้เป็นแม่ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงบุญกุศลที่ลูกๆได้เฮ็ดได้ทำก็ขอส่งให้ พ่อให้แม่ผู้อยู่ทั้งบ้านหรือแม่แตนผู้เป็นโฮมโพโฮมไส้ ให้กับลูกกับหลานในมื้อนี้ สาธุทุกคนกราบนะครับ
เออเอาลูกมื้อนี้ก็เป็นมื้อผู้เจ้ามาบ่ายแม่เนาะ แม่ก็บ่มีหยังดอกคำตอบแทนของแม่เว้าบ่เป็น ให้ลูกเต้าอยู่ดีมีแรงสุขทุกคน อย่าได้มี หยังล่ะเที่ยตกอันธพาลอย่าพาลอันให้ให้ตั้งอกตั้งใจทำงานนะลูกหลานเด้อทุกผู้ทุกคนมาอยู่นำแม่ก็คือ แม่รับรู้เบิดฮักเบิดทุกคนอยู่นี่มาแต่ไสก็ตามคือเข้ามาในบริเวณนี้คือเป็นลูกแม่แตนเบิด บ่ว่าน้อยว่าใหญ่คือแม่ฮักทั้งลูกนี่คือลูกของแม่นี่ล่ะ แม่ก็บ่มีหยังหลายดอกซ้ำนี่ล่ะลูก
ครับ ก็เชื่อว่าทุกๆคนนี่รักแม่อยู่แล้วแต่ ลูกบ้านนอกเข้าสิก็จะบ่ค่อยแสดงออกเราไม่ค่อยกล้าแสดงออกหรือว่าถ้าคนรุ่นใหม่ก็ เป็นค่านิยมแบบใหม่ที่เรากล้าบอกรักแม่กล้าหอมแก้มแม่กล้ากอดแม่ แต่ว่า สิ่งที่พวกเราอันนี้ก็คือแม่คนหนึ่งนะครับแม่แม่พี่แอนนะครับแล้วก็แม่ของพวกเราเช่นเดียวกันนะฮะ อันนี้กับแม่ของเฮาด้วยกันก็คือมีแม่แตนแล้วก็แม่แตนนะคล้องจองกันเด้อ อย่า ครับ ฮัลโหลครับ อ่า ความเป็นลูกเศร้าให้เศร้าหน้าเขาก็จะบอกกล้าแสดงออกเนาะการไหว้แม่ในแต่ละครั้งเนี่ยมันเขินแห้งนอกจากเวลาที่ครูจัดกิจกรรม ทุกจุดรวมเข้าด้วยกันก็ ยังเปรียบเทียบบุญคุณแม่บ่ได้คิดง่ายๆคือถึงบ่มีแม่กับบ่มีเฮาบางสิ่งบางอย่างเฮาอยู่น้ำพอน้ำแม่อาจจะมี ผิดพลาดหรือเหตุอย่างที่เป็นบ่สบายใจก็ถือโอกาสวันแม่เนี่ยเราขอเข้ามาแม่ใครที่ มีโทรศัพท์มีเฟซแม่ก็อย่าลืมบอกรักแม่นะครับส่งขอความไปหรือว่าโทรหาแม่แต่ว่าวันนี้พ่อพาทุกคนไปไหว้แม่แล้วถือว่าเข้าได้ไหว้แม่ทุกทุกคนที่ที่เพิ่นฝากความเป็นแม่ที่เชื่อว่าแม่ไม่ต้องการอะไรจากพวกเราเลยขอให้เฮาอยู่ดีมีสุขและประเทศเป็นคนสบายใจแค่นั้น การไหว้แม่มันจะเป็นเห็นไหมฮะพี่ไหว้พี่ก็มีแค่มือ อะไรไม่ได้มีเงินมีทองไม่ได้มีอย่างไรเป็นพิเศษเพราะว่าเราทำทุกอย่างเราใช้ชีวิตในทุกๆวันเราก็เพื่อแม่เราอยู่แล้วบ่จำเป็นว่าโอ้ยผมมีของขวัญวันเกิดวันแม่ให้กับแม่อยากอายโอกาสโทรหาเราไม่ต้องคิดแบบนั้นแม่ของเราไม่ต้องการอะไรจากเราเลยต้องการแค่อยากให้เราเป็นคนดีแล้วก็อยู่ดีมีความสุขดูแลตัวเองได้นี่แค่นั้นเลยนะครับแล้วเราก็แสดงออกนะครับว่าต้องเขินว่าต้องอายเอาอยู่ในยุคใหม่แล้วผู้ใดมีแม่ เมื่อนี้โทรหาแม่เด้อไหนใครที่โทรหาแม่แล้วแม่ของตัวเองโทรโทรขอพรวันแม่จากคุณแม่แล้วยกมือครับ อ่า ก็ยังมีหลายสู่กำลังมาสอบอยู่ก็จะไปหาแม่ อยากบอกแม่ว่าฮักแม่เด้อเป็นกำลังใจให้บักหลายที่หลายเด้อแค่นี้มันก็ที่สุดแล้วนะครับรับรองว่าน้ำตาแม่ถูยาวๆลงในท้องนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งที่สร้างสรรค์เราปลูกฝังสิ่งดีๆแบบนี้วัฒนธรรมคนไทยมีหัวใจและมีความอ่อนโยนนะครับมันก็สิเฮ็ดให้เขาแบบเดินทางในไปในทางที่ดีแล้วก็ประสบ เบาเพราะ
แม่เด้อ
เห็นไหม เอาหอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มเออจริงๆพวกพี่ก็เป็นครอบครัวคนจนคนหนึ่งนะก็มีแค่พี่สาวแล้วก็มีแม่แล้วก็มียายที่ท่านเสียไปแล้วนะครับแต่ว่า เราต้องเติมความอบอุ่นให้กันเขามีสมัยเขาเห็นสมัยเขาเอิ้นว่าตุ่มพี่ตุ่มน้องน้องๆที่มาอยู่ที่นี่พี่เชื่อว่าแต่ละคนเป็นเป็นได้เอาสารไปปูนั่งเบิ่งได้แล้วเลิกก็ไปทางได้เลยเดี๋ยวถ้ามีซ้อมก็ค่อยเช็คตามตารางในกลุ่มนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณครับ มาเด้อมาเด้อ จะได้กินข้าวอยู่มาเด้อ ออกมาเด้อผู้ใดอยู่ในห้องก็ได้
หมุดอยู่ในน้ำเพจนะครับ
บ่เอาบ่เอา ป้าคุณอยากคุณแต่งตัวสวยจัง อ๋อคุณอยากคุณแต่งตัวสวยจัง พี่เจน
สวดมนต์ไหว้พระนะครับ สามพุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโพธิโย พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเม